ช่องโมแอนเกตอีกแล้ววันนี้จะมาเล่นเกม
พูดจริงๆนะครับ
Roblox กันเช่นเคย ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโมแอนเกตด้วยนะคะ ชื่อด่านที่ว่าน้อนเต่าน้อย นะพิมพ์ได้เลยนะว่าน้อนเต่า ด่านเนี้ยเราเคยมาเล่นแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนเป็นตอนที่ เราเด็ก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 มากๆแล้วก็คือตอนที่เรา6 ขวบ เราเคยเล่นแล้วเล่นคนเดียวอ่ะไม่ใช่ไม่แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ลงถ่ายคลิปแต่ไม่ได้ลงทีนะ5 ใน 20% แล้ว แสดงว่ามีด่านถึงด่านที่20นะ อ้าว24โอ้ไม่เป็นไรหรอกแมงเอ้า เป็นน้อนเต่าแต่มีแมงกะพรุนเฉยเลย น้อนเต่าแล้วก็มีปลา โอ้ยตกลงจะเป็นน้อนเต่าหรือจะเป็นสัตว์ทะเลเนี่ย ไป อันนี้มันคือลูกปิงปอง น่าจะเป็นหัวเต่านะ น่าจะเป็นหัวเต่านั่นแหละถ้าจำไม่ผิด สิ่งโปรด นี่เป็นอุโมงค์เต่าสีสันนะที่มันเคยเห็นชื่อไว้ของตอนเรา7 ขวบ 6 ขวบ แน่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  อันน่าเลยกระโดดมาเลยอุ้ยอะไรอ่ะ ใครมันจะไปรู้ใครมันจะมาสน ใครมันจะมารักใครมันจะมาสนเลี้ยงวัวชนคงไม่ขาาตา โอเค ทุกคนอย่าลืมเข้ามาเล่นกับเราได้นะ ชื่อแมปก็อย่างที่เราบอกไปเลย แต่ว่าถ้าทุกคนเป็นเพื่อนกับเราอยู่ ก็ให้ทุกคน กดที่ช่องกดที่รูปเราเลยนะ แล้วว่าเข้าตามมาเลย อาจจะได้ออกกล้องก็ได้ ถ้าทุกคนยังไม่เป็น ไอ้นั้นน่ะเพื่อนกับเราทีแล้วว่าอยากเล่นพร้อมกับเรา ก็พิมพ์ชื่อเราก็ได้นะ นี่ชื่ออันล่างสุดตรงนี้เดี๋ยวเราชี้ให้ดู นี่ตรงนี้เลย แป๊บหนึ่งนะทุกคนมีคนโทรมา ครับ ครับ มาแล้ว มาแล้วมา ถ้าทุกคนถามว่ามันไม่กระโดดก็นั่นเลยทำไมไม่กระโดด นี่น่าจะเป็นตรงกระดองน้องเต่านะ เป็นต้นมะพร้าวใช่หรือเปล่า ไม่รู้สิ ไปไปไป อุ้ยผักบุ้งไง เดี๋ยวมันคืออะไร แล้วใครมันจะไปเดินได้ ใครมันจะเดินไม่ได้เนาะเดินไม่ได้จริงๆ โอ้คนนี้แค่เดินไป ก็ได้แล้ว แล้วตอนนี้ก็แค่เดินง่ายๆ เฮ้ยมันคืออะไรอะสไลเดอร์ ง่ายอะง่ายๆอ๋อนี่มันไม่ใช่บันไดดูเป็นบันได ตอนเย็นเป็น ทายตอนเย็นไป เที่ยวบ้างไหม เราก็จะได้แล้วนะเราก็จะถึงแล้วนะ โอ้แป๊บเดียว ไหนดูดิ ก็เห็นในสเต็ปมันบอกว่าใกล้จะถึงแล้วอ่ะ โอ้โหไม่น่าใกล้จะถึงแล้ว ไม่น่าใกล้ถึงแล้ว อีกไกลเลย ดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึงปิดเสียงได้ไหมรำคาญเนี้ย skin เหรอมี skin ให้ด้วย แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ไหนดู skin สิ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันเป็น อุ้ยดูหน้า <laughs> ตลกไหนลองหมุนดิ อุ้ยได้หมุนวงล้อเพิ่ม หมุนอยู่หมุนหมุนหมุน หมุนวงล้ออีกโอ้ยเร็วๆจะได้บ้าง โอ้ไม่เอาละได้แต่หมุนวงล้อ อะไรอ่ะ แต่ว่า skin น่ารักนะเปลี่ยนอาจจะ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็น skin ตัวอื่นอุ้ยมาโพนี่ ไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่าร่างหนึ่ง จำชื่อไม่ได้แล้วแต่รู้ว่ามันเป็นร่างหนึ่ง ก็เห็นมันมีก็มันมีสองร่าง พี่ เมื่อกี้เดี๋ยวลืมดูให้รู้ชื่อแมปจะพิมพ์ว่าน้อนเต่า น้อนเต่าก็ได้นะหรือจะพิมพ์ตามชื่อแมปจริงๆก็ได้ มา อันนี้มันคืออะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอ้าถึงจะตายเลยเหรอ ไปง่าย อันแรกนะอันแรกอะตายแต่อันสองไม่ตาย โอเคเดี๋ยวเราได้สัก ประมาณ32เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวร่างสองนะ อะไรอ่ะอ้าวแล้วหลุดแมป ว่าเจอมันจะถึงไหนอ่ะ โอเคมาโผล่ตรงนี้เลยอ่ะ นี่ชื่อแมปว่าแบบนี้นะ นี่นะนี่นะเดี๋ยว นี่ชื่อแมปนี้เลยตามนี้เลยนะ หน้าปกก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลย กว่าจะถึงตรงนี้ได้โอ้ย มันเป็นน้ำแข็งแน่นอน นี่สีน้ำแข็งตัวจริง โอ้ย เปลี่ย เปลี่ยนกันดูโอ้ไม่เปลี่ยนก่อนต้องให้32ก่อน ท่านผู้ชม หรือจะเปลี่ยนเลยไหมอ่ะ ไปเลยว้า32แล้วมาเปลี่ยนตัวกัน เปลี่ยนเป็นร่างสองแล้วเนาะ นี่ร่างสองมันน่ากลัวไหมหรอไม่น่ากลัวอะไรเลย ครับ เด็ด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  ตัวที่วิ่งเร็วอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้มันเป็นร่างสองหรือเปล่านะ โอเค วิ่งแบบนั้นใครจะถึง โอ้ยจะรู้ไหมเนี่ยอันไหน มันมีวิธีดูไหมอ่ะ อ๋อ อันนี้ อ๋อง่ายง่าย ง่าย อะไรอ่ะคนไม่เข้าใจเลย เข้าไปในผ่าเปิดแพนนิ่งอะไรนี้อันนี้ โอ้ยนอนนอนเต่าจะถึงหรือยังนอนนอนเก่าก็กึ่งคือยัง โอเคงั้นวันนี้เราขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราหา skin ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ตัวที่เราชอบก็คือตัว นี้ สามแถวนี้เลยนะคุโรมิ คิตตี้คุโรมิ ไออันหลังคุโรมิจำชื่อไม่ได้แล้วก็อันนี้ปอมปอมบุรินอันหน้าปอมปอมบุรินแล้วก็อันสามเคโลปิอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้ทุกคนดูก่อนวิน่ารักก็ขอเล่นแบบนี้ก่อนเนี่ย น่ารักน่ารักอยากเล่นอยากเล่นเลยด้วย โอเค เอา สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโมแอนเกต ให้กับช่องโมแอนเกต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะให้กับช่องโมแอนเกตนะคะ เดี๋ยวขอให้ได้ด่านนี้ก่อน เมื่อกี้กดไปด่านผิด ไม่ใช่ เดินไปผิดเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคโอเค ให้ได้40เลยอ่ะ ถือว่าแถมให้ แต่คลิปนี้จะสั้นหน่อย นะสั้นหน่อยนะคลิปนี้ นี่สีเดียวกับคุโรมิเลยสีม่วง แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอเค ไปเดี๋ยวพอสไลเดอร์นี้เสร็จก็ เปลี่ยนเลยนะ โอเคบ๊ายบาย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกันด้วยนะบ๊ายบาย